มานะครับพี่น้องวันนี้ยินได้เสียงแล้วนะครับพี่น้องวันนี้ไปใส่บาตรมาไม่ได้แต่งตัวเลยพี่น้องเอ้ยยังอย่าพึ่งก็มีกับข้าวนะพี่น้อง ซื้อเข้ามาอีกแล้วไปใส่บาตรมาวันนี้อยากกินหอยลายผัดหอยลายนะพี่น้องมันมีน้อยเดียวนี่มีแค่เนี้ย มีกี่อันเองเนี่ยเขาบอกมันหมด ก็เลยซื้อเนี่ยพี่น้องปลาราดพริกมาตัวหนึ่งแล้วก็มี เนี่ย มองเห็นเนาะพี่น้องไม่เห็นเลยคือไกลมากเลย แล้วก็มีเนี่ยพี่น้องอีผัดเครื่องในแล้วก็มีแกงจืดแค่นี้พี่น้อง แล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่มาทานข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะ ไม่ค่อยจะเห็นนะพี่น้องโต๊ะมันเล็ก นี่ผัดหอยลายนะครับพี่น้อง มีน้อยเดียวพี่น้องมันหมด อยากกิน หากินยากนะพี่น้องผัดหอยลายเนี่ย สวัสดีค่ะนี่พี่น้องยินดีเสียงเด้อวันนี้มื้อนี้พี่น้องเด้อข้าวน้ำการ ผัดหอยลาย ลูกหอยลายแล้วพี่น้องไอ้ตัวเล็กนิดเดียว อืม โต๊ะโอเคพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคำโตเลย วันนี้มาแบบมีแต่เสียงนะพี่น้องเมื่อเช้าไปใส่บาตรมาไม่ได้แต่งตัวก็เลยไม่ได้เห็นหน้าเลยนะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำสิหัวฟูฟูพี่น้อง วันนี้ก็มีนี่ผัดหอยลายมีน้อยหนึ่งพี่น้องมันหมดได้แค่เนี้ย แล้วมีผัดเครื่องในไก่มีปลากระพงราดพริกปลากระตัวนี้เดียวพี่น้องอันนี้ก็มีแกงจืด แค่นี้ครับพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ปลากระพงราดพริกนะครับพี่น้อง โทษอภัยนะพี่น้องยินเสียงก็แก๊กๆเขาทำอะไรอยู่ในบ้านเนี่ย ไม่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคำโตๆเลย ผัดหอยลายไปซื้อหมดพี่น้องเหลือไม่กี่ตัวเองเนี่ยแต่อร่อยนะแต่มันมีน้อย อืม ผัดใส่พริกแกงนะพี่น้องอร่อย เจ้านี้แต่มัน มันหมดเลยไปไม่ทัน ไปใส่บาตรเมื่อเช้า นี่ค่ะ อืมแซ่บพี่น้อง กับข้าวนี้เขาทำแต่เช้ามืดถ้าเรากินหมดนะพี่น้องต้องแช่ไว้ก่อนนะ ค่อยมาอุ่นนะพี่น้องงั้นมันบูดนะ แต่นี่ก็กินหมดเลยเดี๋ยวพี่น้อง มันก็เหลือหน่อยๆไม่ต้องแช่หรอกพี่น้องเหลือหน่อยๆ แกงจืด นี่แกงจืดฟักหมูเด้งนะพี่น้อง ปลาราดพริกก็อร่อยนะพี่น้อง ปลาราดพริกอร่อยมากเลยพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง แกงจืดฟัก ผัดหอยลายเขานะพี่น้อง มันหมดมาเหลือประมาณห้าหกตัว <laughs> เขาตักให้หมดเลย ไปไม่ทัน ใบกะเพรามานะหมดแล้วพี่น้อง อืม ขอโทษอภัยด้วยพี่น้องแต่มีเสียง หอยลายเหลือแต่เปลือก นี่ปลาพี่น้อง ผัดเครื่องในไม่ได้ชิมนะพี่น้องอร่อยไหมเนี่ย ผัดเครื่องในไก่ ไอ้น้ำไหมเนี่ย น้ำมีผัดหอยลายนะพี่น้องนะลองดู อืม แซ่บ ปลาราดพริกเจ้านี่ก็ทำอร่อยนะพี่น้อง โอ้พริกหลายพี่น้องเอ้ย อยู่ในกลืนไก่เนี่ยมันก็ใส่พริกเยอะ เนื้อข้าวหน่อยเดียว เนี่ยพี่น้องไปซื้อน้ำส้มมา ไปใส่บาตรแล้วเจอตรงที่พี่ขายโจ๊กคนละสิบบาทน้อยหนึ่งพี่น้อง อร่อยอยู่ดิ มันมีเนื้อมันด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็จะพี่น้องก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วนะครับพี่น้อง อยู่ในประเทศต่างประเทศฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับพี่น้องเพื่อจะได้มีกำลังใจทำ อี พี หน้าต่อไปค่ะ ขอให้พี่น้องเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะครับพี่น้อง